สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน เอาวันนี้มี Honda Civic Dimension ปี สี่สี่ รถคันนี้เครื่องดีแอร์เย็น ภาษี หกแปด รถตรวจอุบลให้เรียบร้อยแล้ว ผิวพรรณบางๆ ภาษี หกแปด ภายในสวย ซุ้มซอกตะเข็บเดิม ภายในถือว่าเจ้าของรถท่านรักษารถได้ดีมากๆเลย อ่ะ นะครับ รีวิวแข่งกับฝน เครื่องติดแก๊ส สวยเลย นี่ น็อตฝากระโปรง หลังไม่ขยับนะซุ้มซอกตะเข็บเดิม อ่ะไปเร็วๆเลย ฟังเสียงเครื่องกัน นะฮะ อ่ะ แต่ดังนะ ไอแบกคู่ บิดหน้าหลัง นะฮะ นะครับ ซอกตะเข็บเดิมเพียนไม่เคยแกะ แต่เร่งดีมาก ระบบความร้อนไม่ห่วงสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน Honda Civic คันนี้การันตีว่าตอบโจทย์